ครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับการบวกการลบ จำนวนคละนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนการบวกการลบเศษส่วนไปแล้วนะครับ ส่วนการบวกการลบจำนวนคละนะครับ ก็สามารถทำได้โดยนะครับ1ครับ เขียนจำนวนคละอยู่ในรูปเศษเกินก่อนนะครับ จากนั้นหาตัวส่วนที่เท่ากัน แล้วก็ทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยเอาไปคูณนะครับ ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ คูณด้วยจำนวนเดียวกันทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ จากนั้น ให้นำตัวเศษและตัวส่วนมาบวกลบกันนะครับ ก็คือเหมือนเดิมเลยก็คือมีขั้นตอนที่เพิ่มมาคือขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ คือเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน แต่อาจจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูไว้บอกทีหลังนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยครับ จงหาผลลัพธ์ของ5เศษ2ส่วน6ลบกับ3เศษ1ส่วน9นะครับ ก็เปลี่ยนให้เป็น เศษเกินก่อนได้ดังนี้นะครับ จำได้ไหมวิธีการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ ให้นำตัวส่วนนะครับ ขึ้นไปคูณกับจำนวนนับ จากนั้นบวกด้วยเศษนะครับ บวกด้วยเศษ แล้วเอามาใส่ตรงนี้ งง เดี๋ยวดูพร้อมครูนะครับ เอา 6 ไปคูณ 5 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 6 5 30 นะครับ จากนั้นเอามาบวกกับ 2 ก็เลยกลายเป็น 32ตัวส่วนก็เป็นส่วน 6 เหมือนเดิมนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เหมือนกัน เอา 9 ไปคูณ 3 เป็น 27 นะครับ บวกอีก 1 กลายเป็น 28 นะครับ ตัวส่วนก็คือส่วน 9 เหมือนเดิมนะครับ ไม่ยากเลยเวลาเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับ จะเห็นว่า เรามี เศษส่วนมีตัวส่วนอยู่ 2 ตัวคือส่วน 6 กับส่วน 9 นะครับ เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ เราก็เลยมาดูว่ามันจะเท่ากันที่จำนวนไหนนะครับ จากส่วน 6 นะครับ ก็เอามาคูณ 2 มาคูณ 3 คูณ 4 นะครับ ก็จะได้เป็น 12 18 แล้วก็ 24 และส่วน 9 นะครับ ก็เอามาคูณเช่นเดียวกัน เราจึงได้ว่ามันเท่ากันที่ 18 6คูณ3ได้ 18 9คูณ2ก็ได้ 18 เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเลยต้องทำเป็นส่วนที่ส่วนทำเปลี่ยนส่วนให้เป็นส่วน 18 นะครับ โดย ส่วน 6 เนี่ย ก็เลยคูณด้วย 3 ทั้งเศษและส่วน และส่วน 9 นะครับ ก็คูณด้วย 2 ทั้งเศษและส่วนนะครับ เพื่อให้เป็นส่วน 18 เหมือนกันเห็นไหม 32คูณ3 3คูณ2เป็น6 3คูณ3เป็น9ก็เลยเป็น96นะครับ ส่วน28คูณ2 2คูณ8เป็น16ทดไว้1นะครับแล้ว2ไปคูณ2ได้4ทดอีก1ก็เลยเป็น5เรื่องการคูณน่าจะแม่นกันแล้วนะครับ ก็เลยได้เป็นเศษ96ส่วน18ลบกับเศษ56ส่วน18นะครับ คำตอบออกมาก็จะเป็นเศษ40ส่วน18นะครับ แต่มันเป็นเศษเกินเราต้องทำเป็นจำนวนคละใช่ไหม เราอาจจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนก็ได้แล้วค่อยมาแปลงเป็นจำนวนคละทีหลังนะครับ จาก40ส่วน18จะเห็นว่ามีตัวที่หารทั้งคู่ได้ก็คือ2ก็เลยเอา2มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ก็เลยกลายเป็นเศษ20ส่วน9จากนั้นเปลี่ยนเศษ20ส่วน9ให้เป็นจำนวนคละนะครับ ก็เอา9นะครับ ไปหาร20ก็จะได้2ครั้ง9 2 18ลบกันแล้วจะเหลือเศษ2นะครับ ก็เลยตอบเท่ากับ2เศษ2ส่วน9นะครับตอบตัวนี้ ปุ๊บ ครูบังอยู่ หรือครูมีอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับ อีกวิธีหนึ่ง อาจจะไม่เปลี่ยนเป็นจำนวนเศษเกินก่อนก็ได้นะครับจากโจทย์เมื่อกี้นะครับ5เศษ2ส่วน6ลบกับ3เศษ1ส่วน9 5เศษ2ส่วน6ลบกับ3เศษ1ส่วน9ใช่ไหม ใช่นะครับ ครูนะครับ จับ จำนวนนับข้างหน้ามาลบกันก่อน แล้วค่อยนำ เศษส่วนข้างหลังมาลบกันก็ได้นะครับ ก็เลยจะได้เท่ากับ5ลบ3นะครับ5ลบ3บวกกับ ตัวเศษลบกันนะครับคือเศษ2ส่วน6ลบกับเศษ1ส่วน9นะครับ5ลบ3ก็คือ2บวกไว้เหมือนเดิมอาจจะงงว่าทำไมมีบวกมาเพิ่มเดี๋ยวดูต่อไปอาจจะไม่งงนะครับ จากนั้นจะเห็นว่า เศษส่วนมีส่วน6กับส่วน9ก็ทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับ ทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะครับ ก็ตีตาราง มีส่วน6กับส่วน9 ก็เอา มาคูณด้วย2คูณด้วย2 6 2ก็เป็น12 9 2ก็เป็น18ส่วนยังไม่เท่ากันถูกไหม แต่ถ้าคูณด้วย3ล่ะ6 3 18 9 3 27จะเห็นว่ามีตัวที่เท่ากันก็คือ18เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยวิธีแรกนะครับ ดังนั้นต้องทำตัวส่วนให้เป็น18ก็เอา เศษ2ส่วน6นะครับคูณด้วย3ทั้งเศษและส่วน นะครับ แล้วก็ลบกับ เศษ1ส่วน9นะครับ คูณด้วย2ทั้งเศษและส่วน ก็จะกลายเป็น2บวกกับ เศษ2คูณ3เป็น6 6คูณ3เป็น18เศษ6ส่วน18ลบกับ1คูณ2เป็น2 9คูณ2เป็น18ลบกับเศษ2ส่วน18นะครับ ก็จัดการข้างหลังเลย2บวกเอาไว้เหมือนเดิมบวกเอาไว้เหมือนเดิม เศษ6ส่วน18ลบกับเศษ2ส่วน18ได้เท่าไหร่ครับเศษ14ส่วน18แต่เศษ14ส่วน18สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับ ครูก็เลยเอา2มาหารทั้งเศษและส่วนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเท่ากับ2บวกกับ เศษ7ส่วน9ใช่หรือไม่ เป็นจำนวนนับบวกกับเศษส่วนเราสามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้ก็คือ2เศษ7ส่วน9นะครับ มีค่าเท่ากันไหม อ้าวทำไมไม่เท่ากันน่ะ เดี๋ยวครูดูแป๊บหนึ่งนะครับ ครูน่าจะผิดพลาดตรงไหนสักที่หนึ่ง3 2 0 6 3 2 6นี่ไง ขออภัยครับ6ลบ2กลายเป็น14เฉยเลย นะครับ ขอแก้หน่อยนะ6ลบ2ก็จะเท่ากับ4นะครับส่วน18จากเศษ4ส่วน18มันสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็เอา2มาหาร4หารด้วย2ก็เหลือ2 18หารด้วย2ก็เหลือ9นะครับ ดังนั้นก็เลยเป็น2บวกกับเศษ2ส่วน9ก็ตอบ2เศษ2ส่วน9ซึ่งมีค่าเท่ากับตัวนี้ ให้นักเรียนเลือกเอาครับว่าจะทำอย่างวิธีไหน วิธีนี้ก็คือแยกเลยว่าจำนวนนับเป็นจำนวนนับ เศษส่วนเป็นเศษส่วน แล้วก็คิดแยกกันแล้วค่อยมารวมกันสุดท้ายนะครับ ส่วนวิธีนี้คือเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อน แล้วจัดการเรียบร้อยแล้วค่อยเปลี่ยนคำตอบให้เป็นจำนวนคละทีหลังนะครับ แล้วแต่ความเข้าใจความถนัดของแต่ละคนนะครับครูไม่บังคับวิธี มาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับเป็นการบวกของจำนวนคละบ้างนะครับ ครูเอาวิธีที่ไม่งงเลยแล้วกัน ส่วนใหญ่น่าจะเข้าใจวิธีนี้ก็คือการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ ก็เอา 7 ไปคูณ 1 แล้วมาบวก 5 ก็จะเท่ากับ7คูณ1เป็น 7 บวก 5 ก็เป็น 12 ส่วนก็เป็นส่วน 7 เหมือนเดิมนะครับ ส่วน 4 เศษ2ส่วน3ก็ให้นำ3ไปคูณ 4 เป็น 12 นะครับ แล้วบวกอีก 2 ก็เป็น 14 นะครับ ได้เป็นเศษ 14 ส่วน 3 นะครับ จากนั้นทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ 7 คูณ 3 จะได้เท่ากับ 21 และ 3 คูณ 7 ก็มีค่าเท่ากับ 21 เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นจากส่วน 7 ให้นำ3มาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ และส่วน 3 ให้นำ7มาคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะกลายเป็น 12คูณ3เป็น 36 ส่วน 21 และ 14คูณ7 7ไปคูณ4ได้ 28 เศษ8ทด2 7คูณ1เป็น 7 ทดอีก 2 ก็เลยเป็น 9 ก็เลยกลายเป็น 98 ส่วน 21 นะครับ จากนั้นตัวส่วนเท่ากันแล้วให้นำตัวเศษมา บวกกันนะครับเอามาบวกกัน ก็จะกลายเป็น 36 บวก 98 ก็จะได้ 134 นะครับส่วน 21 จากนั้นเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละโดยเอา 21 นะครับขึ้นไปหาร 134 นะครับ เรื่องการหารก็ความสามารถแต่ละบุคคลนะครับ เอา 21 ไปหาร 134 นะครับ ก็จะได้ 6 ครั้ง 6 คูณ 1 เป็น 6 6 2 12 นะครับ ลบกันแล้วจะเหลือเศษ 8ก็เลยตอบ 6 เศษ 8 ส่วน 21 นะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับคือตัวนี้ตอบ จบไปแล้วครับกับการบวกการลบจำนวนคละนะครับก็จะมีคล้ายๆกับการบวกการลบเศษส่วนนะครับมีขั้นตอนเพิ่มมาก็คือเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับเพื่อความสะดวก ให้นักเรียนนะครับกลับไปทำแบบฝึกหัดนะครับในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ หน้าที่ 18 และ 19 นะครับเรื่องการบวกการลบ จำนวนคละครับ